โอเค ก่อนว่าเดินทางนะคะ เราก็ต้องแพ็คกระเป๋ากันก่อนก็คือทริปนี้นะคะ ทีนจองตั๋วของเวียดเจ็ตซึ่งมันเป็นสายการบิน low cost เหมือนพวกแอร์ asia บ้านเราอะค่ะ ซึ่งพวกสายการบินพวกนี้นะคะ ราคาตั๋วเราอะค่ะ จะไม่รวมกระเป๋าที่เราไปโหลดใต้ท้องเครื่องนะคะ ถ้าเกิดเราจะเอากระเป๋าแบบนั้นไป เราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ส่วนในราคานั้นก็คือจะรวมกระเป๋าที่สามารถขึ้นเครื่องได้นะคะเจ็ดกิโลทีนก็จะไปแค่นั้นนะคะ เพราะว่าทีนไปแค่สามวันเสื้อผ้าก็ไม่เยอะไปค่ะ เดี๋ยวมาแพ็คกระเป๋ากันว่าทีนเอาอะไรไปบ้างนะคะ
อันนี้นะคะเสื้อผ้าทีนก็ เตรียมไว้แล้วนะคะสามวัน <laughs> ก็ถือว่าเอาไปเยอะนะคะ เพราะว่าคติเราก็คือเรือดีกว่าขาดนะคะ เรือเรือดีกว่าขาด อ่ะอันนี้เป็นกระเป๋าที่ทีนจะเอาขึ้นเครื่องนะคะ ซึ่งสายการบินเขากำหนดมาอยู่แล้วว่ากระเป๋า ที่สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะคะ ขนาดต้องไม่เกิน ห้าสิบหก เซนคูณสามสิบหก เซนคูณยี่สิบสาม เซนนะคะ น้ำหนักต้องไม่เกินเจ็ดกิโลนะคะ ทีนก็จะเอา เพราะว่าที่เวียดนามนะคะ อากาศมันก็คล้ายๆบ้านเรานะคะ ทีนจะไปฮอยอันนะคะ งวดนี้ทีนก็จะเอาเสื้อผ้าแบบ อ่า summer summer หน้าร้อนบ้านเราก็ใส่เหมือนแบบ เหมือนที่เราใส่บ้านเราเนี่ยค่ะ เอาไปพวกนี้ไปนะคะ แต่สิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่ทุกคนควรต้องระวังนิดนึงก็คือการพก พวก liquid ก็คือพวกที่เป็นน้ำน้ำพวกครีม พวกโทนเนอร์อะไรพวกนี้ของเราอะค่ะ เขากำหนดนะคะว่าขวดหนึ่งต้องไม่เกินร้อยมิลนะคะ อย่างของทีนสมมติอ่ะทีนก็พกตัวกันแดดไป อันนี้มันก็แค่ห้าสิบมิลก็ขึ้นได้สบายนะคะ อันนี้ก็คือเจ็ดสิบห้ามิล อ่ะ เจ็ดสิบห้ามิลโฟมล้างหน้า อันนี้ทีนได้มาเมื่อวาน เก้าสิบเก้า มิลก็ยังสามารถเข้าได้ สามารถขึ้นได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นร้อยมิลก็ขึ้นได้ ห้ามเกินร้อยมิลนะคะ สามารถเอาขึ้นเครื่องได้เลย พวกครีมพวกนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้แค่ห้าสิบมิล มีพวก โลชั่นนิดๆหน่อยๆที่ว่าเราถือไปแล้วไม่หนักเลยพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็แค่สามสิบมิลขึ้นได้ สบายมากๆ นี่ก็ห้าสิบมิลนะคะ ขึ้นได้พวกนี้ ส่วนพวกอันนี้ทิ้งก็จะใส่ขวดเล็กๆ อย่างนี้ไปนะคะ พวก cleanser อะไรพวกนี้ค่ะ ที่เราต้องการ พวกสำลีอย่างเงี้ยไม่มีประเด็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่พวกน้ำนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี ตัวพวกวิตามินนะคะ ทีนก็จะซื้อเป็นขวดเล็กๆ อย่างนี้มาใส่ แล้วก็คำนวณเอาว่าเราไป กี่วัน นะคะ เราก็เอาใส่อย่างนี้ไป เพราะว่าวิตามินของทีนะคะ มันเป็นขวดแบบใหญ่มาก ถ้าเราเอาไปอย่างนั้นก็พกไปได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำหนักเราจะเกินไง เราก็เอาไปแบบ ให้พอวันที่เราอยู่ก็พอ หน้ากากทีนก็เผื่อไว้นะคะ เผื่อต้องใส่นู่นนี่นั่น แต่ว่าได้ยินว่าที่เวียดนามไม่ต้องใส่แล้วนะคะ หน้ากาก แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเงินนั่นเองนะคะ ทีนไปซื้อ จะบอกว่าทีนไปแลกเงินที่เวียดนามนะคะ เขาใช้เงินดองกันนะทุกคน ทีนก็ไปแลกมานะคะ อันนี้ทีนไปแลกเมื่อวาน ก็คือตัว ทีนเอาเงินไทย หนึ่งหมื่น บาทไปแลกเงินดองนะคะ นี่ทีนได้มา ทีนได้มาอยู่ที่ หกล้านสองแสนห้าหมื่นนะคะอันนี้ทินไปแลกถ้าใครอยู่พัทยา ก็สามารถไปแลกเอ่อมันชื่อว่าร้าน แบงก์โก หรือว่าโกแบงค์นี่อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่ตรงซอยอยู่ตรงซอยกอไผ่อะค่ะ อันนี้คือสำหรับทีนนะทีนว่าทีนเคยไปแลกหลายที่แล้วที่นี่ได้ rate ดีที่สุด เพราะว่าทีนเคยไปถาม ในซอยที่คอนโดนะคะเขาให้ทีนแค่หกล้านหกหมื่นเองแต่ละแต่ร้านเนี้ยได้มาเพิ่มตั้งแสนเก้านี่เราจะไปเป็นคนรวย ที่เวียดนามกันนะคะ เดี๋ยวแพ็คกระเป๋าแล้ววันพรุ่งนี้เตรียมตัวเดินทางกันได้เลยนะคะ
ขณะนี้เป็นเวลา ตีสามครึ่งนะคะทุกคนทีนให้แท็กซี่มารับตอนตีสี่เพราะว่าทีนต้องไปถึงสนามบินตอนตีห้าครึ่งนะคะเพราะ flight ทีนก็คือเจ็ดโมงครึ่งไปถึงก่อนสองชั่วโมงนะคะก็คือต้องใช้บริการแท็กซี่ เหมือนเช่นเคยนะคะเพราะว่ามันเช้ามากไม่สามารถไปรถแบบสาธารณะได้นะคะไปเลยค่ะเวียดนามรออยู่นะคะ
แท็กซี่
ถึงสนามบินแล้วนะคะวันนี้มาขึ้นที่สุวรรณภูมินะคะ ใช้เวลาเดินทางจากพัทยา มาที่นี่ชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะเพราะว่าคนขับแบบ นึกว่าตัวเองเป็นแบบพี่โดมอะไรอย่างเงี้ย Fast and Furious มากค่ะเร็วมาก นี่ก็คือรอคิวเช็คอินนะคะเราจะไป ลงที่ ดานังนะคะ คนไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่เคาน์เตอร์การบินไทยก็เช่นเคยคนคิวยาวมาก เราเช็คอินเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะไม่ได้ใช้เอกสารอะไรเลยสำหรับโควิด นี่มากับพี่บุ๋มเพื่อนร่วมทริปนะคะ สองสาว สองสาว in เวียดนาม <laughs> trip นี้ อันนี้เรา ผ่านตมเข้ามาข้างในแล้วนะคะเราก็จะไปหา gate ดี แปด นะคะวันนี้เราจะขึ้นเครื่องที่ gate ดี แปด ช็อป ใครใจไม่แข็งนี่เสียเงินแน่นอนแต่นี่ <laughs> ไม่ได้ใจแข็งแต่ว่า งดการช้อปปิ้งจ้ะ เรามาเจอแหล่งนะคะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะมีของพวกคลินิกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่บุ๋มต้องดูวันหมดอายุอ่ะ นี่ก็เจ็ดสิบนะคะยี่ห้อนี้เนี่ย ลดเยอะมาก เออไม่เคยเจอลดเยอะขนาดนี้นะปกติแล้วอะ เนี่ยลดเยอะมากเลยนะ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ cushion เฮ้ยพี่บุ๋ม cushion ที่น่าสนใจมากเลยอะ เพราะเพื่อนบอกให้ทีนใช้ cushion เขาบอกว่าใช้ดี อันนี้นะคะก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกัน
นี่จากหมื่นแปดลดไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเคเลยนะ อุ้ย อันนี้ไง Origin ที่ใช้อยู่ที่บ้าน อันนี้ก็ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดร้อยมิลด้วย อืม นี่นะคะ สองถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือที่เขาเอามาลดอายุนะคะ เอ้ย มาลด ที่เขาเอามา เอามาให้ส่วนลดขนาดนั้น เอามาลดเยอะขนาดนั้น ก็คือมันหมดเดือนหน้าแล้วนะคะ ใช้ได้แค่เดือนเดียว แต่จริงๆแล้วมัน มันก็ไม่ต้องตามไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ มันไม่ต้องตามหมดอายุมากไม่ใช่เหรอ มันน่าจะใช้ต่อได้ แต่อาจจะมีกลิ่น ไม่ได้นะคะ ใช้ได้ สั้นเกินไป อยู่บนเครื่องกันแล้วค่ะ พร้อมมาก พร้อมไหมคะ <laughs> อันนี้ยังไม่พร้อม <laughs> ยังงง ไม่ได้เดินทางนาน <laughs> นะคะ เป็นเครื่องเล็กๆนะคะ ของเวียดเจ็ต ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ trip สั้นๆ ก็เลยใช้เครื่องเล็ก ถึงสนามบินดานังแล้วนะคะ สรุปคือใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ ของเราไม่มีกระเป๋าเดี๋ยวเราก็จะเดิน เข้าไปที่ตมเลยนะคะ นะคะมีคนรออยู่แล้ว สนามบินดานัง คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สนามบิน ใหญ่แบบสุวรรณภูมิบ้านเรา แถวไหนดี แถวนี้แล้วกันพี่บุ๋ม นะคะรอคิว อ๋อ พาสปอร์ต เราออกจากตมมาแล้วนะคะ ไม่โดนถามเลย พี่บุ๋มโดนถามอะไรปะ พี่บุ๋มได้ถามอะไรไหม ตมถามไหมของพี่บุ๋มก็ไม่โดนนะคะ ไม่โดนถาม แล้วก็เอกสารไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็คือเข้าออกได้สบายมีแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวนะคะ พาสปอร์ตสำคัญ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวทีนี้ให้ดู อันนี้ ที่รับกระเป๋าเขาสวยอยู่นะ นี่ อันนี้สำหรับคนที่โหลดกระเป๋ามานะคะ ก็มารอรับกระเป๋าตรงนี้ ก็จะมีตรงนู้น Welcome to Danang สนามบินก็ใหญ่มาก ก็คือวันนี้ทีน อ่าจอง shuttle bus ที่โรงแรมมารับนะคะ เขาคิดสองแสนเจ็ดหมื่นก็ประมาณห้าร้อยบาทไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันเขาน่าจะมารอข้างนอกแล้ว ตามหารถโรงแรมเขาบอกเขาจะโชว์ชื่อทีนนะคะ พี่บุ๋มหาชื่อทีนเด้ ไม่เม ไม่เม <laughs> แล้วอยู่ไหนล่ะ เราหารถยังไม่เจอเลยนะคะ อันนี้วรพรไม่ใช่เราด้วย <laughs> มีมาพี่บุ๋ม มาละมาช้าด้วยนะมารอตั้งนานเอ้ยไม่นานหรอกแป๊บเดียวอ๋อโอเค เดี๋ยว น้องขอบคุณมากเลยนะคะ เจอน้องผู้ชายคนหนึ่งเขาช่วยโทรหาโรงแรมให้นะคะ สำเนียงไทยชัดมากนึกว่าเป็นคนไทยสรุปเป็นคนเวียดนามแต่พูดไทยได้ แต่ว่า สำเนียงไม่มีแปลงเลยอะสำเนียงเหมือนคนไทยเด๊ะเลยอะเนาะ สำเนียงเด๊ะมาก ไปโรงแรมกันแล้ว <laughs> พี่บุ๋มบอกว่าน้องคนที่ช่วยหล่อด้วย <laughs> พี่บุ๋มมีสามีแล้วนะทียังไม่มี <laughs> แต่ not my style นะคะ เป็นรถที่เราจองที่โรงแรมมารับสองคนเขาก็รับไปสองคนนะคะ ไป ไปกันเลย พี่บุ๋ม มาค่ะ thank you
อ๋อเขาขับซ้าย
ใช่ที่นี่ขับรถทางซ้ายนะคะ โอ้โห ข้างในเหม็นกลิ่นบุหรี่มากจ้ะแม่ How long it takes? How long?
Uh, maybe the forty minutes.
forty minutes สี่สิบ นาทีนะคะ จากสนามบิน ดานังไปฮอยอันนะคะ สี่สิบ นาที แต่จ่าย ห้าร้อย ก็โอเคเนาะ ถึงแล้วนะคะ คืนนี้เราพักอยู่ที่ฮอยอันเซ็นทรัลโฮเทลนะคะ เดี๋ยวทีนจะไป เช็คอินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิว โรงแรมให้ดูที่หลังนะจ๊ะ